ศึกซีเกมครั้งนี้กลายเป็น Talk of the World ทันที เมื่อทีมเบสบอลทีมชาติไทยระเบิดฟอร์มสุดโหด ไล่กระหน่ำเวียดนามแบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนถึง 16-0 หลายคนบอกว่ามันคือสกอร์ในตำนาน เป็นชัยชนะระดับช็อกโลกที่ทำให้แฟนกีฬาทั่วอาเซียนพูดถึงไม่หยุด ทั้งแรงทั้งจุกทั้งสะเทือนทำเวียดนามถึงกับร้องครางหมดสภาพ หลุดคอมเมนต์ด่าเดือดในโซเชียลจนหลายโพสต์ติดเทรนด์รวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ และในขณะเดียวกันแฟนกีฬาชาวไทยก็ปลื้มปริ่มกับฟอร์มการเล่นที่โคตรเหนือชั้น เล่นแบบดุดันฉลาดเป็นระบบและแสดงพลังความพร้อมของทีมที่ถูกมองข้ามมานาน แต่กลับพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเบสบอลไทยไม่ใช่ทีมโนเนมอย่างที่หลายชาติคิดอีกต่อไป ตั้งแต่ต้นเกมบรรยากาศในสนามก็พอจะมองออกว่าทีมชาติไทยมาเพื่อปิดบัญชี ทุกคนมีประกายมุ่งมั่นตั้งแต่การวอร์มอัพ นักกีฬามองหน้ากันแบบรู้ว่าต้องจัดหนักไม่ออมแรง ผู้เล่นไทยทั้งพิชเชอร์ควอเตอร์ในสนามและเหล่ามือหวดต่างประสานงานอย่างเข้าที่เข้าทาง พอเริ่มอินนิ่งแรกไทยกดดันทันทีด้วยการปาเต็มสปีดแบบแม่นยำเฉียบคม เรียกเสียงฮือฮาจากผู้ชมและทำเวียดนามเริ่มเสียจังหวะตั้งแต่ยังไม่ทันตั้งตัว เมื่อมือหวดของเวียดนามตีโดนแต่ลอยไปเข้ามือผู้เล่นไทยแทบทุกลูก ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้ทัพไทยภายในเวลาแค่ไม่กี่นาที พอถึงช่วงไทยเป็นฝ่ายบุกแฟนในสนามก็เริ่มตะโกนเชียร์เสียงดังกระหึ่ม การหวดครั้งแรกของผู้เล่นไทยกระแทกไปยังโซนว่างจนวิ่งทำแต้มแรกแบบง่ายๆก่อนจะตามด้วยเบสฮิตแบบรัวๆสกอร์ทะลุ 3-0 อย่างรวดเร็วและยังไม่มีทีท่าว่าไทยจะหยุดพัก เวียดนามเริ่มออกอาการลนมือขว้างเสียสมดุลเหวี่ยงพลาดหลายครั้งบางจังหวะหลุดนอกกรอบแบบเห็นได้ชัดจนผู้ตัดสินต้องเตือน ท่ามกลางเสียงโห่ของแฟนบอลเวียดนามเองที่เริ่มมองว่าเหตุการณ์นี้กำลังจะกลายเป็นหายนะ สกอร์ขยับขึ้นเรื่อยๆอย่างน่าตกใจ 6-0 9-0 12-0 จนถึงช่วงกลางเกมใบหน้าของนักกีฬาทีมชาติเวียดนามเต็มไปด้วยความเครียด เหงื่อเริ่มซึมก้มหน้าแทบไม่กล้ามองออกไปที่อัฒจันทร์ ปฏิกิริยานั้นถูกถ่ายทอดสดออกไปทั่วอาเซียน จนแฟนเวียดนามในออนไลน์เริ่มแห่คอมเมนต์กันสนั่นว่า อับอายที่สุดตั้งแต่ดูเบสบอลมา บางคนถึงขั้นตัดพ้อว่า ยุบทีมเถอะจะได้ไม่ต้องโดนยำแบบนี้อีก บางคอมเมนต์แรงถึงขั้นบอกว่า นี่มันคือหายนะของประเทศเป็นแมตช์ที่ไม่อยากจำแม้แต่วินาทีเดียว ภาพคอมเมนต์ถูกแชร์ต่อยกใหญ่จนสกอร์ 16-0 กลายเป็นไวรัลระดับภูมิภาคในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ทางฝั่งไทยบรรยากาศกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง แม้สกอร์จะขาดลอยแต่ผู้เล่นไทยยังคงเล่นด้วยวินัย ไม่ประมาทแม้แต่นิดเดียวพิชเชอร์ไทยใช้สมาธิแบบไม่หวั่นไหว ปาแต่ละลูกเหมือนตั้งใจแสดงให้ทุกคนเห็นถึงมาตรฐานใหม่ของทีม มือรับแต่ละคนเคลื่อนตำแหน่งได้สวยงาม ทำงานเป็นโซนอย่างเป็นระบบการสื่อสารในสนามของทีมชาติไทยถือว่าชัดเจนและมีความมั่นใจมาก ทุกอินนิ่งเต็มไปด้วยความเงียบแบบเข้มข้นก่อนที่แฟนๆ จะระเบิดเสียงเฮทุกครั้งที่เกมถูกปิดอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อแต้มขึ้นถึง 16-0 เกมเกือบหยุดเพราะเวียดนามแทบไม่เหลือสภาพให้สู้ต่อ แต่ไทยยังรักษามาตรฐานไม่เล่นยียวนไม่ประชดและยังคงทำหน้าที่เหมือนแข่งขันปกติ สิ่งนี้ยิ่งทำให้แฟนต่างชาติชื่นชมและยอมรับในสปิริตของกีฬาไทย หลายคอมเมนต์จากฟิลิปปินส์มาเลเซีย อินโดนีเซีย และแม้แต่แฟนญี่ปุ่นยังเข้ามาเขียนว่า ไทยเล่นอย่างมืออาชีพมากไม่เยาะเย้ยคู่ต่อสู้แม้จะนำเยอะมาก ถือเป็นอีกหนึ่งภาพลักษณ์ที่สวยงามของทัพเบสบอลไทยที่กำลังเติบโต หลังเกมนักข่าวถามโค้ชไทยถึงความรู้สึกที่ถล่มเวียดนามแบบสุดขั้ว โค้ชตอบแบบนอบน้อมว่า เราแค่ทำหน้าที่ของเราไม่ได้ตั้งใจทำให้ใครอับอายแต่ทุกคนซ้อมหนักมาก และนี่คือผลของความพยายาม คำพูดเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมายเพราะมันสะท้อนการเตรียมทีมที่ดีกว่าเดิมหลายเท่า นักกีฬาไทยเองหลายคนยอมรับว่าไม่คิดว่าจะยิงเลขสองหลักได้เร็วกว่าที่คาดไว้ แต่ก็ยืนยันว่าทุกแต้มคือผลลัพธ์จากการซ้อมอย่างเข้มงวด ส่วนในฝั่งเวียดนามสื่อกีฬาใหญ่รายงานว่าโค้ชของพวกเขาเรียกประชุมนักกีฬาทันทีหลังเกม มีรายงานว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบงัน หลายคนผิดหวังจนพูดไม่ออกมีผู้เล่นบางคนยอมรับว่า เรากลัวตั้งแต่เห็นสภาพของไทยในช่วงวอร์มอัพ พวกเขามีระเบียบและมีความพร้อมมากกว่าเราอย่างเห็นได้ชัด แฟนเวียดนามจำนวนมากเดือดจัดในโซเชียล คอมเมนต์แตกแขนงตั้งแต่ตำหนิสมาคม ไปจนถึงเสนอให้หาผู้ฝึกสอนชุดใหม่ บางคนกล่าวแรงถึงขั้นว่านี่คือความอับอายของชาติเราต้องแก้ไขครั้งใหญ่ ภาพการวิจารณ์แบบสุดขั้วกระจายไปทั่วโลกออนไลน์จนติดเทรนด์หลายประเทศในอาเซียน อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ด้านกีฬาเบสบอลหลายคนกลับมองว่านี่ไม่ใช่ความล้มเหลวของเวียดนามเพียงอย่างเดียว แต่เป็นความสำเร็จที่ควรยกย่องของไทย เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาเบสบอลไม่ใช่กีฬาหลักของไทยการพัฒนาทีมทำได้ยากมาก แต่วันนี้ไทยแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจ ความมีวินัยและคุณภาพของโปรแกรมฝึกซ้อมที่เข้มข้นจนผลลัพธ์ชัดเจน นักวิเคราะห์บางคนถึงขั้นบอกว่า นี่คือจุดเริ่มต้นยุคทองของเบสบอลไทย ในโลกโซเชียลคลิปไฮไลท์ 16-0 ถูกตัดลงหลายแพลตฟอร์มทั้ง TikTok Facebook และ YouTube ยอดรับชมทะลุหลักล้านภายในเวลาอันรวดเร็ว แฟนไทยต่างเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความสะใจ บางคนถึงขั้นบอกว่า ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะเห็นไทยถล่มเวียดนามในเบสบอลขนาดนี้ ขณะที่แฟนจากชาติอื่นชมแบบกลางๆว่าไทยมีแบบแผนการเล่นระดับมืออาชีพมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลายเสียงยังบอกว่าไทยอาจเป็นคู่แข่งสำคัญของฟิลิปปินส์ในอนาคต ซึ่งเป็นชาติที่มีชื่อเสียงด้านเบสบอลอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่แฟนกีฬาเท่านั้นที่ตื่นเต้น เหล่านักวิชาการกีฬาและโค้ชระดับนานาชาติยังออกมาวิเคราะห์ถึงฟอร์มการเล่นของไทย บางคนบอกว่าจุดเด่นของไทยในแมตช์นี้ไม่ใช่แค่การทำแต้ม แต่คือการตัดจังหวะคู่แข่งได้อย่างยอดเยี่ยม การยืนตำแหน่งที่ฉลาดการเคลื่อนตัวแบบเป็นระบบและการสร้างแรงกดดันต่อเวียดนามจนตั้งเกมไม่ได้เลยสักอินนิ่งเดียว สิ่งนี้แสดงถึงการเตรียมความพร้อมที่ดีมาก ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีต่ออนาคตของกีฬาเบสบอลไทย สรุปแล้วแมตช์ 16-0 นี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การประกาศตัวตนของทีมชาติไทยในเวทีอาเซียนและระดับนานาชาติ แฟนกีฬาไทยได้กำลังใจอย่างมากทีมงานได้แรงสนับสนุนมีกำลังใจพัฒนาต่อส่วนเวียดนามแม้จะเจอความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวด แต่ก็น่าจะเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้พวกเขาพัฒนาทีมใหม่ในอนาคต ชัยชนะครั้งนี้อาจจะกลายเป็นแมตช์ประวัติศาสตร์ที่ถูกพูดถึงไปอีกหลายปี เป็นหนึ่งในเกมที่สะท้อนให้เห็นว่ากีฬาไทยกำลังเติบโตและพร้อมเข้าสู่ระดับใหม่ที่มั่นคงขึ้น แข็งแกร่งขึ้นและมีความหวังมากขึ้นทุกวันไม่ว่าใครจะคาดหวังอะไรต่อจากนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือทีมเบสบอลไทยเพิ่งแสดงให้เห็นว่า ไทยไม่กลัวใครและพร้อมชนทุกชาติ โลกกีฬาอาเซียนต้องจับตาอย่างใกล้ชิดต่อไปว่า ผลพวงจากสกอร์สุดโหด 16-0 นี้จะทำให้ไทยก้าวสู่ระดับที่สูงกว่าอย่างไรในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปและนี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของพลังที่แท้จริงของกีฬาไทยที่กำลังปลุกขึ้นมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ในเวทีนานาชาติ